ต้นกำเนิดของชีวิต ในความเบิงว้างว่างเปล่าแห่งจักรวาล ที่ไม่มีมวลสารใดๆ เป็นนามธรรม ขับเคลื่อนด้วยพลังงานจำนวนมากมายมหาศาล พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่สามารถทำงานได้ พลังงานไม่มีการสูญหายไปไหน สามารถเปลี่ยนจากพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปหนึ่งได้ เช่นพลังงานแสงจากฟ้าแลบ กลายเป็นพลังงานเสียงเกิดฟ้าร้องขึ้น พลังงานรวมตัวกันเข้าด้วยแรงแห่งการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ทำให้เกิดมวลสารวัตถุธาตุขึ้น คือพวกรูปธรรม จักรวาลจึงเกิดนามธรรมและรูปธรรมขึ้น บางครั้งพลังงานรวมตัวกันเข้าเป็นกลุ่มหมอกเพลิงอัดแน่นเข้า เป็นดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์ แล้วมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาอีกมากมายมหาศาล นามรูปที่เกิดขึ้นนี้เป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสิ่งที่ถูกรู้ เมื่อมีสิ่งถูกรู้ย่อมมีผู้รู้เป็นคู่กันไป ถ้าไม่มีผู้รู้เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นนามรูป เมื่อมีวิญญาณหรือผู้รู้เข้ามาครองสิงนามรูป ก็เกิดเป็นสิ่งมีชีวิต เกิดขึ้นจำพวกพืชชนิดต่างๆ การขับเคลื่อนหมุนเวียนแห่งพลังงานในพวกพืชเปลี่ยนแปลงรูปร่างเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ของนามรูปของผู้ถูกรู้ ผู้รู้ก็รับรู้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน จึงเกิดอวิชชาเข้ามาห่อหุ้มผู้รู้นี้ กลายเป็นผู้รู้ที่มีอวิชชา สมมุติสิ่งที่รับรู้นั้นไปต่างๆนานายึดมั่นหมาย เป็นอุปทานเป็นภพ เกิดมีอัตตาตัวตนขึ้นจึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์ชนิดต่างๆตลอดทั้งมนุษย์เรา ผู้รู้ที่มีอวิชชาห่อหุ้มอยู่จึงเรียกว่าจิต สิงสถิตอยู่ในนามรูปที่เป็นผู้รู้ที่เรียกว่าขันธ์ห้า ซึ่งมีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ ในวิญญาณขันธ์นี้มีผู้รู้ที่เป็นสัจธรรมล้วนๆส่วนหนึ่งรวมกับผู้รู้อีกส่วนหนึ่ง ที่มีอวิชชาปกคลุมอยู่ ซึ่งกลายเป็นจิต ยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ทั้งห้านี้เป็นเรา เป็นตัวเราเป็นของของเรา เกิดกิเลสตัณหาและอุปทานสร้างภพไว้ในจิต เมื่อขันธ์ห้าแตกสลายไป จิตดวงนี้ที่มีภพอยู่ก็ไปเกิดในวัฏสงสาร คือขันธ์ห้าใหม่ต่อไป โดยจิตเข้าไปรวมกับวิญญาณขันธ์หรือเข้าไปปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้านั้นๆแล้วยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั้นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นการขับเคลื่อนของพลังงานในจักรวาล มันเป็นเช่นนี้เอง จึงได้อบรมสั่งสอนให้วิญญาณที่มีอยู่ในขันธ์ห้าของผู้ปฏิบัติธรรมนี้ มีสติปัญญาเห็นสภาวะการขับเคลื่อนของพลังงานในจักรวาลนั้น มีการเกิดดับเกิดดับเปลี่ยนแปลงตามไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลา ทำให้เป็นทุกข์ จึงพัฒนาวิญญาณผู้รู้นี้ให้มีมหาสติมหาปัญญาจนกลายเป็นพุทธะ เกิดญาณอย่างทราบเพื่อหลุดพ้นออกจากแหล่งพลังงานทั้งหลาย เข้าสู่ที่ว่างเปล่าแห่งสุญญตาธาตุ ซึ่งปราศจากพลังงาน ด้วยธาตุรู้เดิมแท้อันบริสุทธิ์นั้นแหละท่านเรียกว่า นิพพาน ดังนั้นนิพพาน จึงอยู่นอกเหนือโลกจักรวาลทั้งหลาย ที่ไม่มีพลังงานเป็นอสังขตธรรม ขออวยพร